งานแก้ไขขอบตาล่างที่ดุดุดำดำๆมาอีกแล้วครับผม บางคนนี่อยู่มา ยี่สิบ ปี บางคน สามสิบ ปี โอ้โห บางทีอยากจะเอาออก ไม่รู้จะเอาออกยังไงนะครับ แต่ว่ามีวิธีหนึ่งสามารถฆ่าสี โดยใช้สีเฉพาะจากทางร้าน ช่างฟิล์ม โอ้โห ฆ่าตาล่างได้สวยมาก เป็นสีเฉพาะของทางร้านนะครับ ใช้กลบตัวสีน้ำเงิน สีที่เป็นดำๆนะครับ ทำให้ตาเราดุ ทำให้ตาเราดูแบบน่ากลัวนะครับ ถ้ามีตาล่างที่เป็นสีน้ำเงินดำๆแบบนี้ ทำเสร็จก็ไม่บวมไม่ช้ำเลย นี่ไง โอ้โห เสร็จแล้ว จากหน้าดุๆกลายเป็นหน้าหวานไปเลยครับ โอ้โห นี่ แล้วก็มีการเก็บงานให้อีกทีด้วยนะครับ ภายในสองเดือน โอ้โห ไม่ดุแล้ว หลังจากเซ็ตตัวเขาก็จะซอฟต์ลงไปกว่านี้อีกนะครับ